สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าแอนไปเที่ยวสเปน2 อาทิตย์กลับมา ดอกไม้ตายเรียบค่ะ ให้พี่สาวมารดน้ำให้ พี่สาวบอกว่า <laughs> ดอกไม้มันตรอมใจตาย <laughs> เจ้าของมันไม่อยู่ หรือพี่สาวลืมรดน้ำให้ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้ลุงปีเตอร์ปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ ตายเรียบ สวิตเซอร์แลนด์ยังหนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าแอนจูนให้ดูบนยอดเขายังมีหิมะอยู่ ยังหนาวอยู่ค่ะ บ้านหลังที่ข้ามไปด้านนู้นที่เห็นสีครีมครีมอะค่ะ สีครีมครีมนั่นคือบ้านพี่สาวป้าแอนค่ะ ป้าแอนกับพี่สาวอยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่คือหมู่บ้านของเราค่ะ สวิตเซอร์แลนด์หมู่บ้านเล็กๆ แต่อบอุ่นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลุงปีเตอร์ปลูกต้นไม้นะคะ ลุงปีเตอร์ปลูกให้แล้วนะคะ ลุงปีเตอร์
Long Peter.
ลุงปีเตอร์
Long Peter. Long Peter, Long Peter, Long Peter, Long Peter.
ลุงปี เตอร์อารมณ์ ดีเสมอค่ะ ลุงปีเตอร์บ่นค่ะ
Long Peter.
เริ่มสวยแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ยังหนาวอยู่นะคะ
Long Peter.
ลุงปีเตอร์
Long Peter, Blume kaputt.
นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของเรา
Long Peter.
ลุงปีเตอร์สวยแล้วลุงปีเตอร์ลุงปีเตอร์หันมาดู
Long Peter.
นางทำดอกไม้ป่าหักอ่ะดูสิ
Oh,
โอ้มงกุฎร่วง
kaputt.
สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว
สวัสดีครับ
ลุงปีเตอร์
Long Peter, Long Peter, สวัสดีครับ
ปลูกให้แล้วนะคะ
Don Peter. Don Peter macht das, Don Peter macht da, Don Peter macht Blumen, Don Peter macht da, Don Peter da.
รู้เรื่องไหมคะ ลุงปีเตอร์บ่นค่ะ ลุงปีเตอร์บ่น บ่นแต่ก็ทำค่ะ
Don Peter.
บ่นไปทำไปค่ะ
Don Peter.
โอเคค่ะ เราดูขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ ว่าลุงปีเตอร์จะทำสวยขนาดไหน
Bye bye. Bye bye.
เสร็จแล้วค่ะ ลุงปีเตอร์ทำสวยมาก เสร็จพอดีฝนตกพอดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ